จากความยากไร้ของราษฎรความไม่พร้อมของดินฟ้าอากาศที่สร้างปัญหาความทุกข์ร้อนในการดำเนินชีวิต หากด้วยน้ำพระราชหฤทัยรักความเป็นไทยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเลือกอาชีพการทอผ้าไหมมาเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้สร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับราษฎรของพระองค์ค่ะ
ที่สิบสองสิงหาวารมา ไทยทั้งชาติปลื้มเปรมเกษมศรี
ข้าพเจ้าได้จัดนิทรรศการศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าขึ้นที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ในโอกาสที่ฉลอง ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ข้าพเจ้าเองไปดูเป็นครั้งแรก ตกตะลึง คือไม่เคยคิด ไม่เคยคิดว่า เด็กศิลปาชีพ ของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเลือกมาเอง เลือกมาเนี่ยจาก หมู่บ้านที่ จากครอบครัวที่ยากจนที่สุด คือว่าเห็นเขามีลูกแยะแล้วก็ยากจน ก็อยากที่จะแบ่งเบาภาระ ตอนนั้นก็ยัง คิดไม่ได้ถึงเดี๋ยวนี้ ก็แค่ว่าให้เขามาทอผ้า ผู้ชายก็หัดมาแกะสลัก หัดมาเขียนรูปอะไรต่างๆเยอะ แล้วก็ให้เงินประจำวันเขา ให้เงินเขาตลอดไป ปรากฏว่าเขาพออกพอใจ และเขามุมานะที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ข้าพเจ้าเองไม่คิดเลยว่า คนไทยของเราเนี่ย ซึ่งจบป สี่ บางคนก็จบไม่ถึงป สี่ จะออกมาเป็นศิลปิน ระดับโลกได้ เพราะชาวโลกมาดูแล้ว อ้าปากค้างจะ ระดับโลกเลย โอ้โห
พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เป็นที่ประจักษ์ชัดในหัวใจปวงชนชาวไทย ด้วยสะท้อนชัดถึงพระราชปณิธานแห่งแผ่นดิน ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน ที่จะทำให้ราษฎรของพระองค์พ้นจากความยากจน ด้วยการพระราชทานอาชีพเพื่อเป็นรายได้เสริมแก่ราษฎรในชนบท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบนเส้นทางแห่งการพัฒนางานของแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้อุทิศพระองค์ทรงงาน ทุ่มเทกำลังพระวรกาย พระราชหฤทัย และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมาก ต่อเนื่องยาวนานมามากกว่า สี่สิบ ปี ของการฟื้นฟูและส่งเสริมงานศิลปะ หัตถกรรมพื้นบ้านในทุกท้องถิ่นไทยทั่วประเทศ และที่เห็นอยู่นี้คือผ้าไหมมัดหมี่แพรวาและผ้าไหมอีกหลายชนิดเป็นศิลปะทอผ้าของชาวอีสานที่เต็มไปด้วยลวดลายหลากหลายงดงาม เครื่องถมเงินถมทองศิลปะดั้งเดิมของชาวนครศรีธรรมราชรวมทั้งเครื่องจักสานย่านลิเภานับเป็นงานประดิษฐ์ที่ล้ำค่าจากภาคใต้ เครื่องเงินและผ้าปากลวดลายสวยงามของชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆเกิดจากฝีมือชาวเขาผู้ละทิ้งอาชีพปลูกฝิ่นและหันมาสร้างรายได้เสริมจากงานศิลปาชีพ และนับจากนี้ต่อไปในเบื้องหน้าศิลป์ของแผ่นดินไทยก็จะได้รับการสืบสานอย่างมั่นคงด้วยพระราชดำริร่วมกันอนุรักษ์มรดกล้ำค่าผ่านงานศิลป์แผ่นดินและแล้วเวลาอันเป็นบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานโรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดาศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าผลงานชิ้นสำคัญนับร้อยชิ้นที่สร้างขึ้นอย่างประณีตอันเป็นฝีมือของลูกหลานชาวนาชาวไร่ไทยด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระผู้ทรงสร้างชีวิตใหม่ให้กับงานศิลป์ไทยและชีวิตใหม่ให้กับราษฎรผู้ยากไร้ได้ลุกขึ้นยืนหยัดบนลำแข้งของตนเองอย่างมีศักดิ์ศรี ตลอดช่วงเวลาแห่งความสุขคือช่วงเวลาที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงชื่นในพระราชฤทัยด้วยทรงประจักษ์ชัดเห็นถึงความมุ่งมั่นในการร่วมกันสานต่องานหัตถกรรมอันล้ำค่าของแต่ละภูมิภาคไทยของเหล่าสมาชิกศิลปาชีพและวันนี้งานศิลปะแผ่นดินก็ได้ล้วนเกิดขึ้นด้วยจิตวิญญาณความเป็นช่างศิลป์ไทยที่สุดของงานฝีมือของแผ่นดิน
ไทยทั้งชาติปลื้มเปรมเกษมศรี
สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงเป็นงานศิลป์อันงดงามเท่านั้นแต่นี่คือเอกลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นศิลป์ของแผ่นดินไทย สำคัญเหนืออื่นใด การดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ผ่านมาได้บ่งบอกชัดว่าพระราชดำรัสอันลึกซึ้งที่ทรงประสานสองประโยชน์ของงานศิลป์ได้ช่วยชุบชีวิตของผู้ยากไร้และสร้างอนาคตที่สดใสแก่งานศิลป์ของชาติได้ปรากฏเห็นแล้วอย่างชัดเจน และนี่คือก้าวที่สำคัญของผ้าไหมไทย อันเกิดจากพระปรีชาญาณและพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นจากน้ำพระทัยพระแม่ของแผ่นดินสวัสดีค่ะ